สวัสดีตอนเช้าๆ จ้าพี่น้อง ป้าแอมสิพาเลาะลงมาเบิ่งหยังเนาะมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งกับป้าแอมเด้อจ้าเด้อ ป้าแอมสิพาเบิ่งหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่น่ะ ยาย ผู้อามอยู่ยาย นี่นะ ลูกกบลูกเขียดนี่ นี่ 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 โอ้ หลายอยู่ มาตามหายายแพงกะบ่เห็น เด็กๆ กะบ่ทันละตื่น เขาว่าลงมาทางลุ่มก็เลยนำมาเบิ่งพี่น้อง ได้อยู่ มันเป็นอะไร มันคือฟูอยู่ มีแต่ลูกเขียดบ่ ได้อยู่เด้ ไป เออ เด้ ก็ได้ส่ำนี้แหละ เขียดเด้ซะ คือจั่งเห็นอยู่นะ น่ะ บ่เอา เป็นหยัง โอ้ย ฟ้าวไปบ้าน มันสายเพื่อสิเฮ็ดเวียกแล้ว มื้อนี้บ่ว่างบ่ น่ะ น่ะ คือบ่เอาโลดเขียดนั่น บ่ตื่นน่ะดีแล้ว บ่ตื่นน่ะมันอยากไปนำ นี่ก็ได้อยู่ ยายแพงลาวแต่ลูกกบพี่น้องเอ้ย ลูกอื่นๆ ลาวก็บ่เอา ลูกเขียด ลูกเขือด ลาวก็บ่เอา ลาวแต่ลูกกบอย่างเดียว อันนี้ก็คือสวนยางนะคะ ข้างล่างจะเป็นสวนปาล์ม เดี๋ยวจะพาลงไปดูสวนปาล์มว่ามีอะไรในสวนปาล์มนะจ๊ะ ข้างบนนี่เป็นสวนยาง มีปาล์มบ้างเล็กน้อยตามขอบสระเนาะพี่น้อง ป้าแอมตามหายายแพงว่าสิชวนลาวไปขุดแมงจีนูนพี่น้องเอ้ย ในไฮ่นาเด้ น้ำมันอยากขอดๆ อยู่
มีไผมีน้ำไม่ใส่ดี
หน้าเท่าอันนี้นี่ แถวหน้าลุงแนมเด้ แถวหน้าเฮาเด้เนี่ย หน้าไฮ่ใหญ่เทิงๆ เฮานะ ปีกายนี่มันมีอยู่เด้ มันบ่มีน้ำบ่ อ้าวมาทางนี้เท่าขาวนั่งอยู่ <laughs> แย่งยังเนาะ บ่อนี่ปลาบ่บ่อนี่นะ ฮะคือใส่กันปลากับกุ้งมันบ่กินกุ้งวะติ เอ้า ว่าไป ไปแล้วนี่กำลังไปเบิ่งนี่ โอ้ขาเรา
ตามว่าตาปู่เป็นที่หมอเฮ็ด
ขาหนำ โอ้ยเข้าได้บ่นอขาแห้งสั่นอยู่ มันเป็นยังไง ไม่ยังอันปลาบ่นะ ปลานิ่นน้อย
มัน
โอ้ อุ้ย
ปลานิลมันแบบนี้เดือนเดียวเลยนี่
โอ้เดือนหนึ่ง ตัวเดือนหนึ่งกับตัวใหญ่แล้วเนาะเท่า หมันบ่นี่นะคือหูจ้าวันหมันให้กันนะ
มัน เอาเขาแปลงเพศดิ
มีสูตรแปลงเพศอีกโอ้ยมันนี่มันใหญ่ไว้มันบ่
มันสิบ่เป็นตัวแม่
โอ้ โอ้ใหญ่ไว นี่แหละไม่ได้ไปซื้อกินไกล
6 เดือนสิได้จับขายนะตัวละโล
โอ้
ปลานิลมันน่ะ หลังจากหันมามันก็สิ ฮอร์โมนมันสิลดลงมันสิเป็นตัวแม่บัด
จะไปเอาปวกมามันกินน้ำบ่เท่า กินแต่หัวอาหารอย่างเดียว
หัวหารห้ำ
ห้ามน้ำผอม
น้องนี่มันใส่ห้ำบ่ได้มันเป็นขี้เถ้า กุ้งสิตาย
โอ้ เฮายานแต่มันกินกุ้งเจ้าเบิดนั่นแหละ
บ่กิน มันตาย กุ้งตายมันก็ตายส่วนของมัน
คักเลย ตัวนี้มันติตัวนี้
กุ้งนี่มันเบิดแหละ นะกำลังแปลงเพศอยู่
โอ้ มีการแปลงเพศอีกได้แล้ว กุ้งบ่อันสูงๆนะ
บ่
ใช้สกุ้งเจ้านะ
กุ้งอยู่พุ่นกับอยู่พี่
ใช้กระสังบ่เดี๋ยวนี้กุ้ง
บ่แล้ว
มันยังในกระสังนะ
ในกระชังนั้น ปลานิลกับปลาสอย
โอ้ปลาซอยก็เลี้ยงมาเนี่ย
เอ้าเขาเอามาให้ช่วงนั้นเด้ช่วงไปอบรม้
โอ
ผู้เลยก็เอามาถิ่มลงนี้ หมอเทก็เอามาถิ่มลงนี้ มันก็
อันนี้น้อยบ่ตัวนี้นะซ้ำกันบ่โตมันนะ
รุ่นซ้ำตัวเทิงนี่แหละ รุ่นเดียวกันนะ
โอ้
แปลงเพศวับปีนี้
บ่มีใครดูหวกว่า
หาลูกหัวอยู่เทิง
ลูกหวกอยู่เทิงยายแพงซอนอยู่มันไปเบิดเลยเฮาว่ามันใหญ่เบิดเลย
ว่าหยัง
โอ้ หมากนาวย่างอันนี้เฒ่า
นาวไร้เม็ด เพราะมันกิน
โอ้ คือคักแท้ สิมาเอานำมันอยู่ดอก ให้มันตอดให้ เอ้ย มันตอดกินดูด จวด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  นั่น
มันบ่เปลืองได้ใส่แบบ มันอยากมันกิน กินแล้วมันก็หนี หนีแล้วมันก็มากินใหม่
ใส่บ่อปูเจ้านะ
บ่อปูอยู่เทิงเฮือนผู้ใด
เอาบ่ เฮานึกว่าอยู่กะลาง ใส่ลงปูนบ่
บ่แล้ว ใส่พลาสติก ใส่ผ้ายาง อันนั้นบ่อกบ
ใช่ อันสูงๆ นี่ โอ้ย บ่อกบก็มีบาดนี่
ยังบ่ทันเอาลงมา
ลูกมันยังเพาะอยู่เทิง
สิได้เอาลงมาแล้ว เพราะว่าสั่งซื้อตะปูเขามา
โอ้ย หนองนี่มันใหญ่แล้วเด้นี่เฒ่า
เอาปลาธรรมชาติ
ปี๊บ ตัวใหญ่แล้วพุ้นน่ะ
ปลาธรรมชาติได้ตัวนี้ ปลาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮานะ
โอ้
นี่นะ ตัวนี้แปลงเพศคือกันนี่ ตัวนั้นก็แปลงเพศ ตัวนี้หน่อย
ๆ โอ้ มันพอกินแล้วเด้นี่
สี่รุ่นเฮาแปลงอยู่เดียว
โอ้ย อันยิบๆ ก็มี อันใหญ่ๆ ก็มีบ่หนองนี่นะ อุ้ย พุ้นน่ะ แตกโขบเลย ปลายังแตกกวกนี่ คือสิบ่แม่นปลานิล คักแล้ว คักแล้ว ใส่ผักกูดยายแพง งามอยู่วะ โอ้ย คักอีหลีนี่ ของลาว บ่อกบติอันนี้นะ เกษตรพอเพียง เสียกบเจ้านะ โอ้ เฮ็ดอันนี้ไว้ซื่อ คือมีขี้ฝุ่นใส่ขี้ดินบ่ เกษตรพอเพียง พ่อเฒ่าขาว คักเด้อ บักพริกลาวตายไปแล้วเนาะ เอ้า บ่อนี่มันคือนำเป็นสีนี่เฒ่า บ่อกุ้งบ่ น้ำมันคือเป็นจังสีสะดอก โอ้ หมากพริกกกใหม่บ่นี่นะ จะตอนมัน มันเกิดใหม่บ่ คือบ่ตอนซะซุมนี้ ซุมนี้บ่คือบ่ตอนซะ อู้ย ตัวนี้งามคักหมากพริกเจ้า บ่ โอ้ย กุ้งยังยิบๆ อยู่
บ่ได้ บ่แม่นกุ้งได้ยิบๆ
แม่นหยังซะ
มันซ้ำปูมือเบิดแล้วได
โอ้ อุ้ย ย่านแต่มันออกแล้วเฒ่าเอ้ย ใครอยู่มันบ่ออก เศรษฐกิจพอเพียง พุ้นเตาเผาก็มีพี่น้อง มีเบิดคู่อย่างของลาว ไปเบิ่งข้างหมากองุ่นลาวก่อน อันนี้ก็บ่อน้ำ บ่อน้ำธรรมชาติ สูบเอาจากนี้ไปใส่พี่น้องเอ้ย น้ำเนาะบ่ได้เว้า เหลือล้น เหลือล้น น้ำนะ ไหลออก ปล่อยให้มันไหลออกแบบนี้เนาะ เราเฮ็ดอันนั้นไหลออก แม่พี่น้อง น้ำบ่อธรรมชาตินะคะพี่น้อง ตื้นๆ มันไหล มันบ่อึดน้ำเด้ นาบึง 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 ซ้ายหมากองุ่นน่ะเป็นแนวใดล่ะ โอ้ ข้างใหญ่อยู่น่ะ ข้างใหญ่กว่าของเฮาอีก เออ ตัวที่เฮาเอาให้น่ะบ่เฒ่า โอ้ มันใหญ่ไวแท้ของเจ้านี่ ของเฮาบ่ทันละขึ้นข้างเลยได้ ตัวเอามาพร้อมกันหั่นนะ ตัวเก่าได้ ตัวที่มันเป็นหมากนะ เครือเก่าได้นั่น อ้าว สิขุดหยังอีกอันนี้นะ โอ้ย สิเลี้ยงปลาค่ออีก โอ้ย มีทั้งบ่อปลานิล บ่อกุ้ง แล้วก็บ่อปู แล้วก็จะทำบ่อกบ อันนี้ก็สิเฮ็ดบ่ออันปลาค่ออีก จักสิเอาหยังมาลงอีกเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย เบิ่งวิวธรรมชาติตอนเช้าๆ พี่น้อง อันนี้ปาล์ม สวนปาล์ม นี่คือเจ้าของสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ <laughs> ตัวน้อยๆ นี่แหละ ดูขนาด เฮ็ดเบิดทุกอย่าง น้ำหนักบ่ฮอด 40 กิโล น้ำหนัก 35 38 <laughs> อันนี้ก็คือน้าเขยของป้าแอมเนาะค่ะเนาะ ลาวเป็นน้าเขยของป้าแอมนะคะ ลาวเป็นคนดู๋คนหมั่น เฮ็ดเอาเองเบิดทุกอย่าง หนองก็ขุดเอาเองเด้อจ้า นี่บ่ได้ใช้อันอื่นขุดเด้อ ขุดมือ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องนะ เบิ่งผลงานลาวไปเพลินๆ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ป้าแอมแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า